มาวาดรูปการ์ตูนกันเถอะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องจ๊ะจ๋ากันอีกแล้วนะคะพอดี part ที่แล้วอะค่ะ คุณพ่อดูทีวีอยู่แต่ว่า part เนี้ย เอ้ย part เนี้ยนะคะ คุณพ่อไม่ดูทีวีแล้วค่ะเย้ เราก็จะมาวาดแบบสอนพูด เอ้ย ไม่ใช่ วาดแบบพูด สอนพูดทุกคนก็ต้องพูดเป็นอยู่แล้วนะคะ เรามาวาดอะไรดีวะวันเนี้ย เออวาดรูปเราแบบการ์ตูนแล้วกันนะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น คล้ายลีน่าในเรื่องมิคุอะ ตาต้องวาดสวยๆนะคะ บ่องตรงยุเก้าปี มีเสียงทีวีอยู่ ถ้ารบกวนท่านทุกท่านก็ขออภัยด้วยนะคะ ใครอยากฟังเพลงบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเอาป่ะ รอเดี๋ยวนะคะ รอแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังอ่ะ โอเค โอเคฟังไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้ไกลๆหน่อยเป็นเสียงเล็กๆ ไม่ต้องเยอะมาก มีโบ ปีหน้าเอ้ย ไม่ใช่ คลิปหน้าจะมาสอนวาดผมกันนะคะ ถ้าเราจะสอนวาดรูปมันจะหายดีไหมล่ะ อะไรคะ เออสกี้เสียงยายค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ารบกวนอ่ะ อ่า ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดมือไปเลย ฟังเพลงฟังเพลงอีกปะ ฮะ ไม่ฟังแล้วเนาะ ถ่ายคลิปลง YouTube <laughs> ก็มีกระโปรง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีผมหลายแบบไปให้ทุกท่านเลือกนะคะ อ่ะปอเช่ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นหวัดแล้วค่ะ ว้าวเสร็จรับเชิญมาแล้ว คุณทำปกป้องคุ้มครองผู้บริสุทธิ์หยุดเราร้ายสายรับเชิญ หล่อก็เท่านั้น เอ้ยฉลาดก็เท่านั้นหล่อก็เท่านู้นยิกยิก เราได้ฟังเพลงสายลับ มันก็ได้ยินนิดๆได้เนาะ ไล่จงระวังกันให้ดี นี่คือสายลับเจ้าเสน่ห์ เพียงกระพริบตาไม่ต้องร้องแหละ ใช่จะเอาเออลืมเลย คุณธรรม โลเจ้าเสน่ห์ คือเติมปีกไปมันจะได้น่ารักนะคะ เจ้าเสน่ห์ ต้องเป็นคนดี ปราบอธรรมหลีกหนี โอ๊ย หยุดไม่ได้อะ ว่าหนูปัญญาอ่อนก็ได้นะคะแต่ว่าในใจ เจ้าเสน่ห์ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องฮิตสำหรับทุกคนเลยนะคะ แม้กระทั่งคนที่ว่าหนูปัญญา ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love อย่าลืมมาทัก love นะจ๊ะคนดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอ เป็นเท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยวพันน่าจะมา แนะนำไอเดียทรงผมดีๆให้ทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบาย